เนี่ยตอนนี้ <laughs> ทด ชิมเบียร์ดำนะครับ หนึ่งแก้วนี้แต่ใดก็100,000นะชนแก้ว <laughs> มาแม่ชนแก้ว ประมาณ130,000อะครับ คิดเป็นเงินไทยก็ได้ฮะ
ร้อยไปเออแม่เนาะ
90 บาทเลย ไปได้ฮะ
10,000มัน15 บาท
เออ
แม่เนาะ100,000ก็100 กว่าบาท
อืม
แสนปลายอ่ะ
150 บาท
อืม
บอกก็
ฮะ
ฮะ รสชาติดี ไม่ถึงกับว่า มันก็ไม่ได้อันแทบจะมีรสชาติด้วย โอเคอยู่นะ
รถแหงอยู่
รสแห้งอยู่
แรงนะ
แม่ครับ
แรง
ขอเก็บค่าเบียร์อันนี้หน่อย อร่อย
แก้วตัวใดน่ะเนาะ
แก้ว 150,000
อ๋อ
แก้ว150,000
150 บาท
250 บาท 150 บาท
อ๋อ
อืม
200
สองคนก็300,000
300,000
จริงๆแต่เราแค่ได้ยินตัวเล็กอะเราตกใจอะ
ใช่
นี่500,000มันต้องจ่าย
จะ เอาไป20มาใส่เนาะ
<laughs> อันนี้ เออมันต้องรวมกับจ่ายนะ
เออ เดี๋ยวนี้อันอย่างก็
เดี๋ยวก่อน น้ำปลายเดี๋ยวก่อน
มันห้าแล้วเนาะ
ห้าละ
รวมทั้งหมด 630,000ครับ
500,000
เออเออ
แต่ชื่อเป็นเมีย ทีมก็
ข้างใบน้อยแหม
นั่นแต่ละ
นับเลย ใจบักขจ้าง
อันนี้200,000
อันนี้กองกลางครับผม
<laughs>
เดี๋ยวขอทอนมาให้
โอเค
ยังไง
ไข่ออกไปก่อน
เออนั่นเนาะ มันเหมือนเงินไทยนะคืองง
แต่มันงง
<laughs> คือ
มันเป็นยาคนนี้
กำลังตกใจกันตกใจว่าเออเบียร์นี่ราคาเท่าไหร่อะไรยังไง
เปลี่ยนกัน ว่า นั่นของเนี่ย เปลี่ยนกันใจ
เตากี้เป็นนอนเอาใส่ขั้นไป200,000นะ
ไหน
ของเพิ่นนี่200,000
มันเป็นยา
เออ
อืมฉันเรียกเธอเป็นแสนแล้วนะ
โอ้โห
ฮะ
วันนี้เพื่อนป่องเลี้ยง
<laughs> ฮะ เลี้ยงไปเท่าไหร่นะ300,000เธออะ
เบียร์ โอ้ใช่
ใช่ไหมสองคนอ่ะเออ
ใช่ เพื่อนป่องเลี้ยงมา100,000เออโอเค ใบแดงๆเขาอยู่นี่หว่ามันงงไงว่าเป็นใบอย่างหรือใบอย่างเขาขึ้นบะจ้างอะเนาะ
อืมแม่แม่
เอาแผนกล้อง
แก้วละ 150,000
มาเปิดกันมาที่ชนแก้วกันที ตอนนี้นะครับชนแก้วกับ วัยรุ่น <laughs> วัยรุ่น อ๋อ thank you
โอ้ยใบน้อยตะลิกตะล็อกน่าฮักน่าจังเนาะ
อันนี้อ่ะ
เอาเธอลองโชว์เหรอ
นะ
อันนี้มีทอนนะ
อันนี้เมื่อกี้เราจ่ายไป600,000 700,000
ใช่อันนี้มี
ล้านหนึ่งหรือเปล่าไม่รู้อันนี้เป็นตังทอน
นี่คือตังทอน
ครับ
อืม
เป็นตังทอน
อร่อยไหมเบียร์ดำลำไหนละลำเนาะ
ดีรสชาติดีมากอร่อย
โอ้เราจะยกแก้วไม่ไหวแล้ว
โอ้ฉันมีเงินตั้งหลายล้าน
เลี้ยงก็เลี้ยงไปก่อน
เออ
เดี๋ยวตอนดึกฉันเลี้ยงก็ได้
อือหือ
มีหลายระบบอยู่
เกี่ยงกัน
ใช่ใช่ใช่ไม่มีปัญหา
โอ้ มันจะกินไหวไหมเนี่ยมันแพงเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้ยมันจะแหงมันแรงหรอกมันจะแหง
บ่าแห้งตัว กินได้เออ
รสชาติเป็นยังไง
เข้ม
มันสปายเหรอ
เข้มเต็มรส
โอ้ยเหมาะเอาเลย
เที่ยวเดียวนี่แบบว่าฉันก็เมาแล้วก็หลับเลย
อ่า
ผู้หญิงจ๋า
<laughs> โอ้โหอร่อยมาก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
มามามา
อร่อยมากเลยมา
มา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 
ครับ
โอ้
ชนแก้วชนแก้ว
แก้วเริ่มเลยอ้าวโอเลี้ยง
เดี๋ยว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 
โอเลี้ยง
หันมาทางนี้หน่อย
โอเค โอ้
โอเลี้ยง
โอเคเรากินโอเลี้ยงจ้า
โอเค โอเลี้ยง
โอเลี้ยง
โอเลี้ยงจ้า
<laughs> มันเหมือนโอเลี้ยง
ตอนน้ำตาลใส่หน่อยปะ
เข้ม
เบียร์ดำมันรสชาติแบบนี้เหรอ
โอ้
เข้มนะ
เห็นไหม
ใครมาต้องลอง
เดี๋ยวเรา
รสชาติ
เอาพี่น้องเตรียมมาละแล้วเนาะ
ที่ไม่ค่อยคุ้นเคย
เอามาเนี่ยเหรอ
แต่ก็โอเคอยู่นะครับ
เพราะอ่อนยังเฮานี่
เบียร์ดำ
คนจิมันมาหลามมานี่กินง่ายอืม
แต่นี่มันซีอิ๊วหน่อย
อืม